ดีเจเด
นะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณส้มหรือเปล่าฮะคุณส้มณัฐวรานะครับ
สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6รอบแรกคนละ20ใบก่อน
โอ้ ครับผม
นะฮะเป็น 120แล้วเดี๋ยว 30 ไปจับทีหลัง
คน 20 ใบนะฮะ
นะครับอ้าวมาเพิ่มนะครับมีน้องๆมาเพิ่มนะครับ
บูดาเปสต์ผมว่าจับธรรมดาไม่ได้นะอุ๋ย มันต้องมีอะไรที่มัน
ต้องมีลีลานิดนึง
เหนือกว่าเราต้องลงไปนอนเหงือกกิ้งแล้วพุ่งเข้าไปจับเองได้ไหม
ต้องมีลีลานิดนึงนะครับ นะฮะ
ขอท่าแบบสวัสดีครับ ได้ไหมฮะบูดาเปสต์ขอแบบพุ่งไปเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้มาเอากล้องมา เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเอากล้องมานี่ อันนี้วัยรุ่นมาจับนะครับขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติขอดูผ่านผลนิดนึงทำไงอันนี้วิดีโอเหรอ วิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่นะครับเอาแล้วครับท่านละกี่รางวัลนะครับคุณหนุ่ม
150 ตัวเรามีกันทั้งหมด คนละ15 นะครับ
คนละ15 รางวัลคนละ15 ใบ
คนละ 15รางวัลนะครับเดี๋ยวพี่แท่งจะถ่ายรูปไว้เลยนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ
เอาถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
1 2 3
เอา พุ่งเข้าไปแล้ว
แคนนอนนะครับ Ixus
เสียชีวิตหรือเปล่านะ
210 IS
เอาเข้าไป
150 ตัว เอาดูแลเพื่อนด้วยอุ๋ย ดูแลเพื่อนด้วยนะครับ
ยิ่งใหญ่นะโอ้โห11 ล้านใบนะครับ11 ล้านใบช่วยควานในล่างสุดหน่อยได้ไหม โอ้ยช่วยเอาล่างสุดของกองได้ไหมมุดเข้าไปเอาลองจับดิ บอกให้มุดเข้าไปมุดเข้าไปสุดเอาแบบลึกสุดใจเลยเข้าไปควานหาข้างในสุดเลย เป็นการผ่อนคลายนะครับในการจับรางวัลเยอะๆมีน้องๆวัยรุ่นนะครับศิลปินวัยรุ่นเรา
ตอนนี้บุดดาเบลสและวงนะครับ ลงไปมุดอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับ
ถ่ายภาพไว้หน่อยครับ
เอาละครับ
เดี๋ยวไปลง สเก็ตข่าวหน่อยดิ <laughs> จับรางวัลอะไรกันอย่างเงี้ยจะได้ดูความยิ่งใหญ่นะครับที่ส่งมาถึง11 ล้านนะครับเอาหายไปทั้งตัวเนี่ย
ผมต้องช่วยออกมาไหมครับเนี่ยไม่ต้องนะฮะ
นี่คือสามารถแบบฝังเราได้ทั้งตัวเลยนะครับเนี่ยกองนี้ใหญ่มากๆนะครับ
ครับผม อันนี้11ล้านใบจาก29ล้านใบนะนี่คือที่ทายถูกสเปนนะครับ
นะฮะ ท่านละกี่ใบนะ 15 ครับเด
ท่านละ 15
อิตาลีไม่เอานะครับสเปนอย่างเดียว
ไม่มีครับ
<laughs> คุณเดเป็นคนอิตาลี
ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับคัดกรองมาแล้วจากเดลินิวส์แต่ว่าก็อาจจะมีผิด
เอ้าทุกคนลืมหมึกหมดเลย มันจัดลืมหมึก
นะหมึกเดลินิวส์นะครับ
ทิ้งหมึกโชคดีของเราไปซะแล้ว
รบกวนช่วยตรวจนะครับว่าสเปนถูกต้องหรือไม่นะครับ
ช่วยถ่ายภาพนี้หน่อยครับใครมีกล้องอยู่ครับเนี่ยระหว่างผมฟูของเดย์กับหมึกเดลินิวส์เนี่ย
ครับ แยกกันไม่ออกนะครับอันไหนหมึกอันไหนผมนะครับน่ารักมากนะครับ
รับได้ครับรับได้ ฮะแต่อย่าขอเป็นชาติสเปนแล้วกันครับ
ครับ นะฮะท่านละ15ใบนะครับได้ครบก็ใส่โหล นะครับโหลโชคดีของเรานะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของท่านนะครับโดยเจ้าหน้าที่จากเดลินิวส์นะครับก็จะรอรับ
15 ใบนี่พอดีใช่ไหมครับ
ครับผมยังไม่พอดีครับเดี๋ยวยังเหลืออีก15นะครับ
อันนี้เลยครับ Natthew ครับ ขอบคุณนะครับ
เชิญครับ เดี๋ยวให้ Buddha Bless ทำงานให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเฉพาะ Buddha Bless เนี่ย3คนนะครับคนละ5ใบ
มีอีกไหมฮะ
อีก1 เที่ยวเพราะว่าลีลาการจับนั้นประทับใจเจ้าหน้าที่ที่นี่เหลือเกินนะครับ
นี่ ขอบคุณน้องป้ายนะครับขอบคุณน้องซันนะครับขอบคุณน้องส้มนะครับขอบคุณดีเจจากซิสครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ถึงกับเก็บภาพประทับใจส่วนตัวเลยนะครับ
ครับผม
กองใหญ่ขนาดนี้นะครับนะไปลงเฟซบุ๊กได้
เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมัน
นะครับขอบคุณนะครับซีสครับ 97.5 ขอบคุณมากครับเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับถ่ายภาพก่อนอ๋
ยังครับยังครับพี่แท่งครับเดี๋ยว ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่อย่าเพิ่งไปนะฮะ
อขออีกเหรอฮะ
เอาขออีก15ใบนะครับโดย Buddha Bless นะครับคนละ5นะฮะเอาลีลาแบบเมื่อกี้เลย
อีก15ใบ
อีก15ใบ
คนละเท่าไหร่ฮะ
เอา1 2 3 Buddha Bless นะครับ3คนคนละ5นะครับคนละ
เมื่อกี้ยังไม่หมดนะครับ
5 ยังครับขอเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ
เอาแบบถึงใจเลยนะครับ
เอาละครับได้อีก15ใบ นะครับ
ครบไหมครับ
เอาละฮะลีลาการจับน่ารักมากเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แกล้งนะฮะ
<laughs> ครบยังฮะด้านหลังครับถ้าครบแล้วใส่เลย
ครบแล้วนะครับอีก5ใบนะครับเอาละครับก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ Canon นะครับวันนี้แจกกล้อง Ixus นะครับถึง150รางวัลเลยทีเดียวนะครับ
ขอบคุณนะครับ Natthew นะครับบูดาเบรสนะครับดีเจซีสนะครับนะน้องป้ายนะครับน้องส้มนะครับน้องซันครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับระวังเหยียบลูกฟุตบอล ขอบคุณครับสวัสดีครับเดย์สวัสดีครับสวัสดีครับผมอุ้ยสวัสดีครับจะลงทางนี้ครับพอแล้ว
ครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
จะจับอีกจะจับอีก มาถึงรางวัลที่ 17ครับพี่แท่งครับ
ถึงไหนแล้วเราถึงไหนแล้วฮะ 17แล้วนะครับอีกนิดเดียวครับ